เรามาทำความรู้จัก Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง แบบเข้าใจง่ายๆกันครับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง คนทั่วไปอาจจะค่อนข้างสับสนกับรุ่นต่างๆ ด้วยความที่ดีไซน์ของตัวรถตลอดระยะเวลา ห้าสิบ กว่าปีจะมีรูปทรงที่คล้ายกันมาโดยตลอด Porsche Storytelling จะขอนำท่านไปรู้จักกับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ในแบบที่เข้าใจง่ายๆครับ อย่างแรกเลยเรามาดูกันที่ตัวหนังสือและตัวเลขบอกรุ่นบริเวณท้ายรถกันครับ คำว่า Carrera เป็นภาษาสเปน แปลว่าการแข่งขัน หรือ Race ในภาษาอังกฤษ มาจากชื่อรายการการแข่งขันรถยนต์ Carrera Pan Americana Road Race ในประเทศเม็กซิโก ช่วงปี พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปี พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่ง Carrera ได้ถูกนำมาใช้ต่อท้ายตัวเลข เก้าหนึ่งหนึ่ง ในปัจจุบันถือว่าเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นมาตรฐานครับ และหากมี S ต่อท้ายก็จะมีกำลังเครื่องยนต์เพิ่มขึ้น ยกตัวอย่าง เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera รุ่นมาตรฐานมีกำลังเครื่องยนต์ สามร้อยแปดสิบห้า แรงม้า ในรุ่น Carrera S จะมีกำลัง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าเป็นต้น ต่อมาถ้าหากคุณเห็นเลข สี่ ต่อท้าย Carrera นั่นคือรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ซึ่งก็มีทั้ง Carrera โฟร์ และ Carrera โฟร์ เอส ซึ่งก็แตกต่างกันที่กำลังเครื่องยนต์นั่นเอง แต่ใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งคู่ครับ นอกจากนี้ เก้าหนึ่งหนึ่ง ยังมีรุ่น turbo และ turbo S อีกด้วย ซึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง turbo รุ่นแรก รหัสตัวถัง เก้าสามศูนย์ ที่เราคุ้นเคยกับรูปทรงที่มีหางปลาวาฬขนาดใหญ่ กระโปรงล้อหลังที่กว้างกว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง รุ่นมาตรฐาน รถรุ่นนี้ขับเคลื่อนล้อหลัง ส่วน เก้าหนึ่งหนึ่ง turbo ในปัจจุบันนี้เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง turbo ที่ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วครับ ไม่ได้มีเลขสี่ แต่ใช้คำว่า turbo ไปเลย จะมีกำลังเครื่องยนต์สูงขึ้นไปอีก อย่าง Turbo S รุ่นล่าสุดเนี่ยมีกำลังถึง หกร้อยห้าสิบ แรงม้า เมื่อเทียบกับ Carrera S ที่มีเพียง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วถ้าใครเจออักษร จี ที เอส ท้าย เก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นเป็นตัวอักษรย่อมาจากคำว่า Gran Turismo Sport ครับ ซึ่งปัจจุบัน Porsche ใช้อักษร จี ที เอส กับรถรุ่นอื่นด้วย นอกเหนือจาก เก้าหนึ่งหนึ่ง โดย Porsche จับ Carrera S มาปรับแต่งเพิ่มทั้งระบบช่วงล่างและอุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera นั่นเอง แล้ว เก้าหนึ่งหนึ่ง T ล่ะ ตัวอักษร T มาจากคำว่า Touring ครับ Porsche เคยใช้อักษรตัว T ครั้งแรกบนตัวถัง เก้าหนึ่งหนึ่ง ในปี พันเก้าร้อยหกสิบแปด แล้วนำกลับมาใช้อีกครั้งบนตัวถัง เก้าเก้าหนึ่งจุดสอง โดย Porsche จับเอา เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera รุ่นมาตรฐาน มาใส่อุปกรณ์บางส่วนของรุ่น Carrera S แล้วจับลดน้ำหนักตัวลง อย่างเช่นการใช้กระจกบานหลังและบานข้างที่บางลง ถอดวัสดุซับเสียง รวมถึงระบบเครื่องเสียงออกไป ทีนี้เรามาถึงรุ่นพิเศษกันบ้าง เริ่มต้นด้วยตัวอักษร จี ที สอง รุ่นนี้สูตรสำเร็จของ เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็คือความเรียบง่ายครับ โดย จี ที สอง ใช้เครื่องยนต์ เก้าหนึ่งหนึ่ง turbo ถอดระบบขับเคลื่อนสี่ล้อออก แล้วมาขับเคลื่อนล้อหลังแทน เน้นการใช้งานในสนาม จี ที สอง เริ่มมีมาตั้งแต่ตัวถังรุ่น เก้าเก้าสาม แล้วครับ และมีต่อเนื่องมาจนถึง เก้าเก้าเจ็ด และก็มี จี ที สอง อาร์ เอส ตามมาในปี สองพันสิบ รุ่นนี้มีกำลังสูงถึง หกร้อยสิบสอง แรงม้าเลยทีเดียว ต่อมาเป็น จี ที สาม ครับ รุ่นนี้เกิดขึ้นครั้งแรกบน เก้าหนึ่งหนึ่ง ตัวถัง เก้าเก้าหก จี ที สาม ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นการขับใช้งานในสนามแข่ง ทั้งระบบช่วงล่างที่เซตมาอย่างดี ตัวรถเตี้ยกว่า เบรกมีประสิทธิภาพดีกว่า เบาะหลังถอดออกเพื่อลดน้ำหนัก ซึ่ง จี ที สาม มีความแตกต่างอีกอย่าง นั่นคือเครื่องยนต์จะไม่ใช้ระบบ turbo ครับ เป็นการรีดสมรรถนะจากเครื่องยนต์ล้วนๆ ไม่มีตัวช่วย ส่วน จี ที สาม อาร์ เอส ตัวอักษร อาร์ เอส มาจากคำว่า Rain Sport ในภาษาเยอรมัน หรือ Racing Sport ในภาษาอังกฤษนั่นเอง ตัวอักษร อาร์ เอส ถูกใช้บนตัวถัง Porsche ครั้งแรกในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในรุ่น Carrera อาร์ เอส ซึ่งเป็นรุ่น เก้าหนึ่งหนึ่ง Classic ที่โดดเด่นในเรื่องน้ำหนักตัวรถที่เบา มีเบรกประสิทธิภาพสูง เป็นรถที่หลายคนอยากมีในครอบครอง ตัวอักษร อาร์ เอส กลับมาอีกครั้งบนตัวถังรุ่น เก้าเก้าหก ครับ ซึ่งยังคงคอนเซปต์ในเรื่องของการลดน้ำหนัก โดยกระจกหน้าต่างใช้วัสดุโพลีคาร์บอเนต ติดตั้ง roll bar ภายในรถ มีเบรกคาร์บอนเซรามิก รุ่น อาร์ เอส มีต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งล่าสุดเครื่องยนต์มีกำลังสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบ แรงม้า
ในตอนหน้าเราจะมาดูกันต่อว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง ยังมีชื่อเรียกแบ่งย่อยตามลักษณะตัวถังอย่างไร ห้ามพลาดนะครับ